อีกหนึ่งประเด็นร้อนของ Idol K-pop นะคะที่ก้าวขึ้นเป็นผู้บริหารก็คือข่าวเรื่องที่ B.I หรือว่าคิมฮันบินค่ะ อดีต leader วง iKon ล่าสุดก็ได้รับแต่งตั้งขึ้นเป็น Executive Director นะคะหรือว่าหนึ่งในบอร์ดบริหารของบริษัท IOK ซึ่งก็เป็นบริษัทเอเจนซี่ชื่อดังของเกาหลีใต้ค่ะท่ามกลางเสียงวิจารณ์ถึงความไม่ชอบมาพากลหลายอย่างเลย แต่ว่าล่าสุดนะคะทางบริษัท IOK ก็มีแถลงยืนยันความชอบธรรมในการแต่งตั้งคิมฮันบินในครั้งนี้ โดยระบุค่ะว่าเป็นการแต่งตั้งจากการลงมติในที่ประชุมของผู้ถือหุ้นใหญ่ ด้วยเหตุผลที่ต้องการจะให้โอกาสคนรุ่นใหม่มากความสามารถนั้น ได้กลับมาโลดแล่นมีผลงานในวงการอีกครั้ง หลังจากที่คิมฮันบินเองนะคะ หลังเกิดกรณีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด เจ้าตัวเนี่ยก็ได้ทำทุกอย่างเพื่อแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด รวมทั้งผลตรวจร่างกายค่ะ ก็ระบุชัดว่าไม่พบสารเสพติดต้องห้ามในร่างกายแต่อย่างใด